น้ำมันพริกเผาหรือว่าพริกเผาของฉั่วฮะเส็งนะคะใช้ยี่ห้อนี้มาตลอดตั้งแต่เปิดร้านเลยค่ะเพราะว่าตอนแรกแรกๆเลยเนี่ยเคยเอายี่ห้ออื่นมาทำลองชิมแล้วแล้วก็ให้เพื่อนๆชิมแล้วแล้วเขาก็บอกว่าโอเคมันไม่ได้อะแล้วก็เลยมาเปลี่ยนเป็นยี่ห้อฉั่วฮะเส็งนะคะอร่อยรสชาติกลมกล่อมใช้ยี่ห้อนี้ตลอดไม่คิดจะเปลี่ยนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อตานะคะ เป็นเจ้าของร้าน The Cockle Seafood ค่ะ ร้านเปิดมาประมาณ 10 ปีแล้วค่ะ เปิดเป็นเจ้าแรกๆเลยค่ะ ของบุฟเฟ่สไตล์ à la carte ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 459 559 659 แล้วก็ 759 มีทั้งหมด 4 ราคาค่ะ ส่วนวัตถุดิบที่เราจะทำมาปรุงให้ลูกค้าทานเนี่ย เราจะใส่ใจพยายามค้นหาที่ว่าอันไหนที่มันสดใหม่ แล้วก็มีมาตรฐาน เช่นอย่างกับของสดเราก็สั่งเป็นเจ้าประจำ เราจะรับของสดวันต่อวันเลย ส่วนเครื่องปรุงน้ำพริกเผาหรือน้ำมันพริกเผาเราจะต้องดูเจ้าที่แบบได้รับมาตรฐาน และผลตอบรับจากลูกค้าก็คือดีมากค่ะ ปูม้าผัดผงกะหรี่นี้จะเป็นแบบอาหารที่ลูกค้าทุกโต๊ะที่มาทานจะต้องสั่งค่ะ เราจะใช้ปูม้าทั้งตัวในการผัดนะคะ แล้วก็จะใช้ส่วนผสมของน้ำพริกเผาฉั่วฮะเส็ง และจะได้รสชาติของผงกะหรี่หอมกลมกล่อม แล้วก็มีส่วนผสมของน้ำมันพริกเผาของฉั่วฮะเส็ง ลูกค้าที่มาทานทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยมากค่ะ ต้มยำกุ้งน้ำข้นนี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ใช้น้ำพริกเผาของฉั่วฮะเส็งนะคะ แล้วก็น้ำมันพริกเผาด้วยค่ะ ส่วนหมึกทอดกระเทียม เป็นหมึกสดๆที่เราคัดสรรมานะคะ แล้วก็มาชุบแป้งทอดเสิร์ฟด้วยน้ำจิ้ม จะได้รสชาติที่อร่อยและกลมกล่อมค่ะ หอยลายเผ็ดผัดพริกเผาก็ใช้เป็นน้ำมันพริกเผาของฉั่วฮะเส็งเหมือนกันค่ะ ซึ่งรสชาติกลมกล่อมเป็นเมนูที่รองจากปูม้าผัดผงกะหรี่เลยค่ะร้าน The Cockle Seafood นะคะ เปิดทุกวันค่ะ เปิด 11 โมงปิด 4 ทุ่มค่ะ ร้านอยู่จุฬาซอย 16 หลังสน.ปทุมวันค่ะ ร้าน The Cockle Seafood มั่นใจในฉั่วฮะเส็งมาตลอด 75 ปีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ที่มาเยี่ยม